โอ้นี่ครับพร้อมกันเลยครับ ดูไซส์นี่คือมันคอกเดียวกันเลยเนี่ย
จริง
โอ้นี่ พวงทอง นี่ก็พวงทอง โอ้โหเอาไหมครับกัดไหม <laughs> รออีกตัวนึงครับสองตัวขึ้นมานอนรอแล้ว ตรงนี้กัดหลุดไปหลายตัวครับ ไม่ติด หลุดนะ ไปแล้ว
นี่ไง
นี่โดนแล้วครับ
โอ้หลุด
โอ้โห
ทำบอย ทำไงบอย
ปลาพวงแน่นอน
หลุด
เฮ้ยคุดดินหน่อยนะมีฟองขึ้น
โอ้มันรุมกัดเหยื่อบานเลย
มาแล้วครับ
ก็รอแกเอามาตั้งนาน มือ
ปลาพวงครับ ผู้รอด
ไปก็ได้
โดนคนเดียว ผมได้ไปอีกหนึ่งตัวครับ ปลาพวงอีกแล้ว ปลาพวงเยอะจริงๆครับที่นี่